ไปแล้วไอ้กูเดินแล้วกูกูไปแล้วกูเดินตาม
แล้วครบแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งสร้างออกก่อนออกก่อน
เพิ่มคนครบก่อน
เห็นคนยืนไม่ได้มันเดินมาดิ
เนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยสองพี่น้องมันยาวอ่อนนี่มาไอ้เหี้ยลีออน
เร็ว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 
ลีออนเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยลีออน
ไม่ฮัลโหลแล้วไอ้คนที่ชื่อนายปฏิไฟ
ไม่เนี่ยไอ้ลีออนอีกคนนึงเนี่ย
ไอ้ไก่
ไอ้เหี้ยดำมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยดำเอ้ย
ตี
ไอ้เหี้ยดำ
ไอ้เติ้ลเนี่ยมันยังมันไม่เข้าดิส
มันดูบอล
มาไอ้ดำมานี่
ไอ้ที่มึงเลือกดิมึงเลือกดิดูบอล
ไปแล้วไม่รอรถไฟเลยเดินเข้า
ไป
โอ้ยเหี้ยจะอ้วก
ไหนครับพี่พี่พี่มากันยังไม่มา
เฮ้ยน่ะก็มันก็มันยืนดำอยู่นั่นน่ะมึงดูมันดิมันยืนดำ
ไอ้ต้นหนึ่งศูนย์แล้วต้นหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ชิว
อะไร
เมื่อดวงใจไม่รัก
ลีออนนะลีออน
ใครมันทำเพ้ออะไรเร็ว
ไหน
ต้นหนึ่งหนึ่ง
สร้างห้องสร้างห้อง
เอา
เข้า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 
ไอ้ต้นหนึ่ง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 เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้มิกบ้าหรือเปล่า
เข้ามา
เฮ้ยพวกมึงเจออะไรกันวะ
ไอ้นี่เดียวไอ้นี่
สิบวิ
พี่ประธานไหม
เยอะอะไรไหมห้าสี่โอ้ย
สี่ห้าทุ่ม
อ้าว
เฮ้ยเหี้ยไม่ไม่อยากปั่นนี่ออกไม่ทัน
โอ้ยสมองมึงประมวลผลสิบวันเนี่ยวะไอ้ควาย
ใครมันเป็นเหี้ยเฮ้ยเช็คยอดเช็คยอดเช็คยอดก่อนเราทั้งแถว
เช็คยอดเช็คยอด
เฮ้ยแล้วมึงยืนปัญญาอ่อนอะไรกันไม่สร้างห้องอ่ะ
เออพี่สร้างห้องสิครับ
เออเอามึงสร้างเอาเข้าดิเอาเข้า
อ่ะเข้าเข้า
เข้าเข้า
เข้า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 
เข้า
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 เขา
เข้าดิเข้าดิเข้าดิ
เหลือแค่เหลือ
เข้าดิ เข้าดิเบอร์เข้าดิ
เหลือเยอะ
เข้าดิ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 
ไอ้นี่
เอาละไม่ได้เออไอ้เหี้ยเอา
ใครออกนะใครออกบิดาเฮดพีหมดนะไอ้เหี้ย
แอโร่หน่อย
เอาหนึ่ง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 
โอ้ยแบดใครตายคนแรกโง่แค่นั้นแหละ
อ่า
ไอ้นนเลยไอ้นนเลย
กูอีกแล้วถึงกูไม่ตายมึงก็ด่ากูโง่อยู่ดีอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีใครเอาทองป่ะกูไม่มีใครกูเก็บเองแล้วกูหมกแล้ว
เก็บเก็บไปเลยเก็บไปเลย
โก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 
กูหมก
โอ้ย
เก็บตาแล้วเอ้า
อ่า
อะไร
เอ้าเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
กูโดนขโมย
แล้วใครเอาเสียงโคตร
ไปไปไป
โอ้
ไป
เฮ้ยแล้วใครไปไอ้เหี้ยใครโอ้ยมึงไม่เอาถ่านไม่เอาคุยเลย
ดูอาร์นอซิกมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
โดนขโมยตังค์ห้าสิบบาท
เฮ้ยฮัลโหลใครใครใครก็ได้ซื้อไฟมันนี่กูซื้อระเบิด
ซื้อถ่านเลย
กูซื้อแบนเดดมาแล้วนะมีแค่สองอันเท่านั้นแหละ
ชีพไอ้เหี้ยแม่งอิตาเจโคทองไอ้เหี้ย
ซื้อถ่านเร็ว
ระเบิด
เฮ้ยเฮ้ย
You are not Sigma bro You are not Sigma
เฮ้ยใครขับรถไฟวะเดี๋ยวกูฆ่าแม่งให้หมดโลกอ่ะ
แม่งเททุกกูตาไอ้เหี้ยแม่งกงยูไอ้สัตว์ใครคิดว่าตัวเองกงยูวะ
อันนี้อันนี้กงเท่งเลย
กงเท่งอ่ะ
กงยูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปวดขี้เฮ้ยทานทานเอาถ่านเข้าไปก่อนเออ
อย่าอย่ากดกระโดดนะกดกระโดดกดกระโดดคือปิวออกนอกรถไฟเลยนะ
เอาระเบิดใส่ในเตาเผาอ่ะมันจะได้ไอเนี่ยเว้ยได้เชื้อเพลิงอ่ะ
กดกระโดดกันนะอย่ากดกระโดดตอนรถไฟเล่นนะแต่มึงตัวปิวไปเลยนะ
อ๋อไปนะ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 
คืออยู่นิ่งๆเนี่ยอย่าคือแบบว่าเออมืออยู่นิ่งๆอ่ะอย่าอยู่ไม่สุขอ่ะเร็วๆนะโอเคนะ
ดันแม่งดันแม่ง
จนกูปวดเนี่ย
อะไรวะ
ปวดเลยนะ
เฮ้ย
โอ้ย you are not Sigma
โอ้ย
นี่กระโดดทำไมวะ
เฮ้ยจะกระโดดทำไมวะ
ปาร์ตี้เลย
นิ้วโป้งมันอยู่ไม่สุขเหรอ
เหี้ยยากุซ่ากูร่วงเลย
เล่นถ้าเล่นรอบไปถึงแปดสิบกิโลเมตรให้กูกราบตีนเลย
ลงสลัมเอาชีวิตรอดในซอมบี้กับอีกกี่คนนี่อ่ะ
เฮ้ยไปกู
บ้านบ้านบ้าน
ไอ้นาย
เอา
เอา
ไปหน้าชนไปหน้าชน
ลงเลยเนี่ยลงเลย
ไปหน้าชนไปหน้าชน
อะไรลงเลย
เด็กช่างเด็กช่างตีซอมบี้
เฮ้ยมึงทิ้งใครไว้ข้างหลังอะมึงดูเห็นไหม
ไม่ ตกไอ้ตก
ไอ้จอนไอ้จอน
ไอ้ตกแต่น้ำตก
ไอ้กูไม่มีอาวุธอ่ะเพื่อน
ดีดีเราแรงเราแรง
เลยเลยเลย
กูไม่มีอาวุธอาวุธกูตกไอ้เหี้ย
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
กูเก็บปืนแม่งเลยเฮียกูเก็บกูเก็บ
ลีออนลีออนลีออน เอ็งเอ็ง
เฮ้ยขอบคุณมากยากุซ่ายากุซ่าช่วยชีวิตลีออน
เฮ้ยช่วยด้วย
เอ็งแบ็คแบ็ค
โคตรอะไรโคตรอะไร
ห้าสองสามสองหกห้าสองสามสอง
เอเปิดดิตีซอมบี้ระเบิดตูม
เอ็งเป็นลีออนเองแบ็คฟิปดิ
เฮ้ยฮัลโหลขอขอไฟหน่อยดิใครมีไฟป่ะ
ไม่มีหมดไฟแล้วนะ
พีชีพนะแม่งถามเมื่อกี้รอพีชีพ
มึงจะกลายเป็นยูแมนทอสเหรอไอ้เหี้ย
มันเก็บเก็บของไงวะ
กดเก็บของ
กดถือ
กดไอ้
นายซอมบี้ไอ้นาย
กดถือแซก
แล้วพวกมันไปไหนกันหมดอ่ะ
เก็บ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 โกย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 
กดแซกแล้วกด F
โกยโกย
กดชี้ในของกด F
ไม่ซอมบี้
บอลบอลแซกบอลแซก
ช่วยตีหน่อยตาไอ้นาย
มันไม่เก็บให้
มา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 ลีออนมามามาหมูเด้งหมูเด้ง
เก็บได้เก็บเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นายไอ้นาย
ทำไมกูเห็นรถไฟมันค่อยๆไปวะเฮ้ยเฮ้ย
เออรถไฟไปไหนวะ
ฮะ
กูเมืองอยากได้ปืนอะปืนจากไหนวะ
ขอให้ห่ำขา
อยู่ในนั้นอะอยู่ในการสมิธ
เออช่วยด้วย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 
เดี๋ยวขาจะไม่มีสืบพันธุ์นะไอ้เหี้ย
ช่วยหน่อย
เฮ้ยก็ด้วยกูไม่มีเอาเลย
เออกูเท้ากูเท้าเดียวมาช่วยแล้วกูเท้า
ไม่มีกระสือเอ้ยเอามันยังมันตียังไม่ตายนี่
ข้าวดินไอ้ข้าวดิน
ไอ้เหี้ยกู
ใครใครล่วงวะใครน็อกวะใครน็อกวะ
ใครล่วงวะใครล่วงวะกูดู
เออใครล่วงวะไอ้ต้นแม่งเก็บเรียบเลยเหี้ย
เอ้าไอ้ข้าวหายเอาอยู่นู่น
เอาเหี้ยไอ้ฟี
รวยแล้ว
ล่วง
รวยแล้วรวยแล้ว
เอาใครตายสองคนเลยเอ้ย
ทุกคนช่วยหน่อย
รวยแล้ว
ทุกคนช่วยหน่อยไหนคนช่วยหน่อย
เฮ้ยมีพอเล่นด้วย
ใครตายใครตาย
ใครอ่ะช่วยม่วงม่วงม่วงคือใครช่วยหน่อย
ใครมันเปิดเพลงงานศพวะ
แอนมาแล้ว
เพลงงานจบไอ้เหี้ย
กลับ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 
เฮ้ยแม่งใครแม่งเก็บสายล่อฟ้าวะ
ไอมีแบนเดดมามาชุบเพื่อนหน่อยเหรอวางเพื่อนไว้ตรงนี้
หมดแล้วมึงไม่ซื้อ
รถไฟอ่ะ
กูซื้อคนเดียวเลย
ค่อยชวนมึงใหญ่ค่อยชวนมึงใหญ่ค่อยชวนมึงใหญ่
ใครขับรถไฟไปวะ
เชื้อเพลิงเต็มแล้วตอนนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอเมย์มึงเลิกเด้งไอเมย์มึงเลิก
แบ่งปืนบ้างดิ
เอ้ยเนี่ยขี่ม้า
ไอเมย์เด้ง
เป็นองเท้าโลเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ไม่เมย์มึงไม่เป็นไรมึงไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้มึงไม่เป็นไร
ใครพูดเหี้ยแล้ว
ดูมันเด้งอ่ะมันเด้งอ่ะเด้งเด้งมันกุ้งเลย
แม่งหมูหมูเด้งหมูเด้ง
ไอ้เหี้ยนก
เด้งเหรอมึงเด้งเหรอ
เล่นจบ
เด้งเหรอ
พ่อมึงเหรอ
ไหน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 มึงเด้งเหรอมึงเด้งเหรอ
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
เด้งเหรอมึงเด้งเหรอ
ควายไม่โง่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครผูกคอกูเนี่ย
ขอขอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หนีมาหนีมาหนีมาอย่าไป
ลีออนจะตายแล้ว
กูไม่กูไม่มีแค่พูด
ลีออนจะตายแล้วช่วยด้วยเอาเติ้ลไอ้เหี้ยมาเป็นจงกรเลยตาดำใส่อีกอ่ะเอามึงไม่ตีมันแล้ว
เอามาช่วยแล้วกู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 
ยืนมองหน้ามันนะพี่
เออมึงไม่ยืนมอง
เอาเอาเอาแซมแซม
เฮ้ยฟ้ามา
อิเล็กโตอิเล็กโตอิเล็กโต
มึงขับไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงไฟรถไฟเนี่ยใครเอากูมาไว้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ตายมาเลย
โดนหิง
เอานะพี่ครบยังครบยัง
เอาละครับ
นับยอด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 
เช็คยอดดิเช็คยอด
เช็คยอดเช็คยอด
ไอ้เหี้ยกู
ตีตายควายเอ้ยควายไม่ตายเหี้ยอย่างโง่ไอ้ดาวไม่ได้ไฟเอาลูก
เพื่อนไว้จับเพื่อนไว้จับเพื่อนไว้
อย่าปล่อยได้อย่าปล่อยได้อย่า
มึงต้องกดตัว Z ติดไว้อะเออ
ทนไว้ทนไว้จะถึงแล้วทนไว้จะถึงแล้ว
อีกนิดนึง
ใคร
ไม่ได้ไม่ได้
เวอร์กว่า
ไม่ได้
จับจับมือนายไว้จับมือนายไว้จะล่วง
เฮ้ยติดเกาะให้หน่อยติดเกาะให้หน่อยติดเกาะ
ไอ้มิกไงไอ้มิกก็จับมือเพื่อนมึงไว้ดิ
จับมือไว้
แตงเยี่ยวแตงเยี่ยวติดเกาะติดเกาะ
ไอ้นายตาย
มึงสนุกเลยนะไอ้สัตว์
กูจานไม่
ไอ้
มึงก็ผูกเพื่อนไว้ดิใครถืออยู่อ่ะ
ผูกแล้วผูกแล้วมึงไปเหอะมันจะถึงแล้ว
หน้าหัวรถไฟเหี้ย
ไอ้เหี้ยใครมันทำไม่รู้เนี่ย
แม่งเป็นแม่งเป็นเตาสั้นซันนี่เลย
ไม่ได้ ไม่ได้
ตายตายไหลบท
ไอ้บิ๊กแม่งขำกิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่
ไม่เอากูออกไปก่อน
เอ้ยอย่าเลยอย่าเลย
เอ้ยมึงเลยเลยเลย
ขอตั้งนะครับขอตั้งนะครับขอตั้งนะครับ
เอ้ยไปขอทานเหรอเฮ้ย
เฮ้ยหมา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 ยิงยิงยิงไอ้มันบักมันบักมันบักยิงยิง
หมาหมา
ไหนไหนไหนขอตั้งหน่อยครับขอตั้งหน่อยครับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยขึ้นดิ
อะไรวะ
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ไอ้นายมันคือ
หมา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 
หมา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 
ตีตีหลังตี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 
เร็วเร็ว
ตี
เร็ว
ลงมาลงมาลงมาตีลงมาลงมา
เก็บเก็บหมาเก็บหมาเออเก็บหมาเออ
ไอ้เมย์เมย์กด W เมย์ W
แม่งเล่นกับคนป่าเหี้ย
W ค้าง
ไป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  W W
ไปไปไป
เออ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 
ขอตั้งหน่อยครับ
อย่ากระโดดนะอย่ากระโดดนะใครผลักกูใครผลักกู
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ส่วนรวม
ใครให้วิตามินกูหนึ่ง เอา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 ใครล่วงหยุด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 
ขึ้นรถ
ต้องต้องยิงมาแล้วเอาล่วงอีกตัวไอ้ไปหยุดเราสักทีเรา กดตัวเอสกดตัวเอสกดตัวเอส
มึงหยุดดิมึงหยุดดิไอ้นนท์ไอ้นนท์
เฮ้ยมึงมึงโดดออกก่อน
ไอ้นายข้างหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยด้วย
ไอ้เมย์เหยียบ
ด้วย
ไอ้เหยียบเหยียบ
โอ้ยโอ้ย
เหยียบพิษเลย
เหยียบไม่เลย
ไม่รู้เรื่องเลย
มึง
ใครไม่ผลักกูไอ้เหี้ย
โอ้โหหมามันเดิน
ผลักกูไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะล่วงอีกคนหนึ่งแล้วเฮ้ยเฮ้ย
แขนนี่เหี้ย
เออโอเค
ชุบก่อน
ไปไปกู้ซากกู้ซากกู้ซากก่อนกู้ซากก่อน
เร็วเรา
จะช้าแล้วช้า
ใครขโมยของกูนะกูตามนะ อย่ากูและอย่าคูอ่ะ
เนี่ยมันก็มีตังค์มันก็มีอะไรเอาไปขาย
ไม่มันได้ไม่กี่บาทเดี๋ยวต้องเอาไปเป็นเชื้อเพลิงดีกว่า
ไม่พูด
เมื่อกี้กูเห็นแท่งแท่งเงินมึงจะเอาแท่งเงินไปเผาอ่ะ
ฮัลโหลไอ้เหี้ยของกูใครแม่งลิฟไปแล้วเอาไปขายแล้วแม่งเจ้าของกูตามไอ้เหี้ย
เราไปขายเงินกันนะ
ไอ้กูไม่มีตังค์นี่กูไม่มีตังค์กูไม่มี
<laughs>
อะไรวะ
โอ้ยเงินใน Roblox
ไอ้บิ๊กไม่ขโมย
ขาดกันเพราะ Roblox เหี้ย
โดนมวยตาย
ไอ้เหี้ย
ทำไมกูได้
อ๋อนี่มันไอ้นี่นี่ว่าไอ้อะไรวะ
เดี๋ยวแต่ตอนนั้นแต่มันจะมีปืนมีของเยอะอยู่
เออมีปืนนี่หว่าเก็บเก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดเลย
ใครเอายาววะใครเอายาววะ
มึงเก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลยเดี๋ยวกูจะไปลง
ไอ้ข้าวขับรถไฟมา
อะไร
ข้าวขับรถไฟมา
แต่พึ่ง
เฮ้ยพวกมึงกูเจอนี่ด้วยใครเอาวะโคตรดีอ่ะ
เจออะไร
เก็บไปเถอะ
มึงมีระเบิดก็มึงเปี้ยงไปดิ
เก็บให้หมดเลย
ไปยัง
อะไรที่มันดูมีประโยชน์อ่ะ
ไปยัง
ไม่เอา
เอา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 
ทีละคน
ไปยังไปยัง
ไปไป
กูเอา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 
ขับมาตรงหน้าค่ายอ่ะ
ไปยัง
ขับไปเลยพี่ขับขับไปเลยขับไปเลย
ขับขับมาตรงจอดตรงหน้าค่ายอ่ะ เห็นเห็นว่าข้าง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 ขาขวาขวาขวาข้างขวา
มีใครเอาป่ะเนี่ยกูไม่อยากได้เอาป่ะ
เมเมจอดเพื่อนเจจอดจอดจอด
จอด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 
หยุดหยุด
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
วางลงดิกูเอา
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเว้ย
จีนโว้ย
วุฒได้ตังค์กันร้อยห้าสิบ
มาเยอะมาเยอะ
ขอปืนหน่อยครับ
มันศพมึงขายได้เท่าไหร่วะ
โอ้แล้ว
หมดยังหมดยัง
ใครมันเก็บได้
เออขอบ้างขอบ้างขอบ้าง
ติ๊กติ๊กกี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กูเก็บ
ไม่ได้เราเก็บไม่ได้เราเก็บไม่ทัน
เฮ้ยเก็บไม่ได้เอา
ไม่เด็ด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 
เอายาไปแทน
เก็บไม่ทันเก็บไม่ทันเก็บหมด
มามาเอาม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 า
อยากได้ไรเฟิล
เฟิลไรเฟิลอะไรเฟิลมึงอะ
ขอไรเฟิลอ่าไปก่อนไป
อ่ะเอ้ KHUTOWN ปืนพก
ไหม
ไม่เป็นไรมีลูกซอง
มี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 ไอ้แบทไอ้นายมาไอ้นาย
มีแต่กระสุนกระสุนกระสุนปืนพกอ่ะมามามาเอา
เอออยากได้กระสุนด้วย
มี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 กระบอกมีกระบอก
มีไรเฟิลเหรออ่าขอ
ไอ้นายวะ
ขอขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อย
เฮ้ยปืนพก
นี่กี่มึงเหมาหมดเลยเฮ้ย
ขอไรเฟิล
กุญแจอะไรอ่ะกุญแจ
เก็บโอ้แม่งบอกเก็บไม่ทันนะ
เฮ้ยใครเอาไรเฟิลกูไปวะ
แบทแบทแบทระวังแบทระวัง
กูเก็บไม่ทันไง
เอาอย่าเพิ่งออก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 มึงจำไม่ได้เหรอเราเราที่แล้วเราเจออะไร
นั่นนั่นนั่น
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมัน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 มาแล้ว
มาแล้วมาเอา
ขี่ม้ามาแล้วมันขี่ม้ามาแล้ว
มันมันมันเอ๊ะเอ๊ะ
อะไรโอเทาโลเหรอโอเทาโลเอาดิเอาดิ
อะไรวะแบท spoil ดิ
Yeah I'm gonna take my โอเทาโล
เรามึงต้องเดินไปดูหน้าค่ายนนท์มึงเห็น
เฮียไรไรเฟิลกูแม่งมีสองนัดไอ้เฮียเก็ตทิ้งไว้อยู่สองนัด
ไอ้มิกยิงกระหน่ำไอ้ไอ้มิกไก่เติ้ลยิงกระหน่ำดูดู ยิงกระนำ
ไม่รู้อ่ะกูมากูมาเก็บศพอย่างเดียวไอ้กูปอนเล็กตึงไอ้เหี้ย
ใครทำอะไรกู
ตาย
เอาแหลกเลย
ใครถ่าย
มิกไอ้มิก
แหลกเลย
เอาแล้วใคร
เมย์
ใครอยู่บนรถไฟวะน่ะแล้วใครวิ่งไปบนรถไฟ
เออวิ่งไปหาเมย์โอ้โหแล้วเต็มเลยอ่ะ
โอ้โหกูกูว่ามันหายไปไหน
ไปล่อมาล่อมาอย่าเพิ่งอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้ล่อมาล่อมา
เฮ้ย
อุ้ยเป็นร้อยอ่ะ
อุ้ย
ใครไม่เพียงน้ำมนต์ไว้
อุ้ยกูเองอ่ะ
ว้ายยิงกู
เหี้ยนะใครอยากได้ม้าเนี่ยเอาเลย
สกี้วางสกี้วางสกี้วางโล่งๆทีจะชุบชุบ
อ้าว
มันมัน
อ๋อมันมันจะเด้งมันมันเด้งไปบนรถไฟครับ
มึงจะโยนใส่
ไอ้เหี้ยหยุดหยุดเล่นปัญญาอ่อนได้แล้วขอร้อง
ไปสองแล้วรีบไปรีบไป
ไปดิข้าวอยู่ปะเนี่ยหลับแล้ว
รอก่อนรอก่อน
มึงลง
รอก่อนรอก่อน
เฮ้ยจะไหนไม่แอม
เฮ้ยรอก่อน
เฮ้ยมึงจะเปลืองมึงจะละลายเงินเล่นกันทำไมวะไอเด็กเฮียนี่
ใครระเบิดวะใครระเบิดวะ
อ้าว
มามามา
ว่า
เอาคอมดับ
อ่าให้
ขอบคุณครับห้าบาท
เอ้าเอามันคือยาเหรอแล้วกูเก็บยา
ระเบิดเลยระเบิดเลย
เอาหลุดเอา
ไอ้ก็หลุดไปแล้ว
อ่าไม่เอาเฮีย
อ้าวโอ้
โอ้รวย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 
ใครอ่ะใครตายใครตาย
กูซื้อใหม่ได้กูกูซื้อใหม่ได้
โคตรเลวอ่ะไอ้เหี้ย
เอาเลย
กูขอบันโจป่ะขอบันโจอ่ะเอาบันโจไหม
โคตรเลวอ่ะไอ้นนท์
กูกูจะเฟี้ยงไปหาไอ้มิกไม่งดรอป
ทำอะไรอย่างงี้
โคตรเลวอ่ะโคตรเลวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูจะเฟี้ยงไปหาไอ้มิก
คุณนี่อ่ะกูสาซื้อปืนซื้อกระสุนให้พวกควย
ขอโทษเซกิจะโยนไปหาไอ้มิก
กระสุนหาย
ตายไม่ได้เลยหายหมดเลย
อีแรงลง
ดีนะดีนะกูเล่นเงียบ
ๆอีอีแรงลงไอ้เหี้ย
ๆโชว์มาเลยสัตว์
จะไปทำใครเขาเซกินี่
เวลาเซกิเดี๋ยวจะซื้อคืนให้ซื้อคืนให้มามา
ไอ้คู่มันจะเหมือนเราที่แล้วอ่ะ
ไม่รู้ดิแต่เรามาสิบคนอาจจะตายกันสิบคน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูตัวเก็บของให้ไม่ต้องห่วง
เอาล่าสุดมาเท่าไหร่รอบรอบก่อนมาเท่าไหร่วะ
เอาเรามาก็ต้องเอา
เรามากันสามคน
ตอนนั้นเรามาสาม
ตายหมดเลย
เอาระเบิดมาดิกับครบเพลิง
กูกูกูมาคู่มือสองคนอ่ะตายหมดเฮ้ย
หมาหมามันเยอะไง
เฮ้ย
ระเบิดที่กูซื้อมาใช้ดิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอาไปเอาไปใช้ไหน
เออใช้ไหน
มันเยอะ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 จริงมันเยอะจริง
ไอ้นนท์ตายไอ้นนท์ตายไอ้นนท์ตาย
ไอ้เหี้ยค่อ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 ย
โอ้โหโคตรแรง
มามาไม่ไม่ไม่
ไอ้นนท์เก็บ
ไม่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 
แวมไพร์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 ด้านหลังเกต
ดี
ไปพายไปพาย
ไปไปเดี๋ยวกูช่วยแม่นนท์
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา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 
หายหมดไอ้เหี้ย
มามาไหนหลัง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 
ยิงหีเลย
เหี้ย
ยิงเลย
มา
เว้ยมาเว้ย
ของของกู้ของกู้ของกู้
ปืนข้างหลังกันนนปืนข้างหลัง
มาอีกมาอีกมันมาอีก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 
กูแตก
ไม่มีกระสุน
หมามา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 เฮ้ย
มาอีกมาอีกมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคนล้มไปแล้วช่วยเพื่อนด้วยฝากช่วยเพื่อนด้วย
กำลังกำลังช่วยช่วยกูช่วยกูช่วยกูเออ
เดี๋ยว
มันปิง
ช่วยเดี๋ยวกูช่วยเองกูช่วยเอง
ไรช่วยช่วยช่วย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเดี๋ยวกูยิงโอ้ยเหี้ยโอ้ย
โอ้ยแวมไพร์โอ้ย
ก่อนก่อนไม่มียาไม่มีไอ้มี
ไม่ไม่
ไม่ตัวไม่ตัวโอ้ย
ไอ้นนท์
มาอีกมาอีกมาอีกสองตัวมาอีกสองตัว
แล้วยายาต้องเยอะยาต้องเยอะ
เว้ยเว้ยเต็มเลยเนี่ย
ระเบิดตะกี้ตะกี้
โอ้ยเกือบตายเหี้ย
โอ้โหไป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 เลย
มามา
ไอ้ไม่อยู่
ไอ้ก้อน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 
ช่วยด้วย
ใครเป็นอะไรกันอ่ะทำไม
ไอ้ก้อนเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
ไม่ใช่เกาะขอร้องอะไรก็ได้ไม่ใช่เกาะเอาเอาไปหมด
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กู
ขอร้องขอร้องแค่เกาะอย่างเดียวมึงเอาอะไรไปก็ได้
เอาไปไม่กูไม่รู้
หมดยัง
ไอ้นี่เลย
ยังไม่มีปืนกูเอาบันโจตีหัวได้ป่าวะ
หมดยัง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 
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มีมีมีอยู่
ระเบิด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 ไอ้นาย
กระสุนกระสุน
ไอ้นุ่นไอ้นุ่นทำเฮียอะไร
ไอ้มิกทำอะไรอ่ะ
ด้วยช่วยกูด้วย
แม่งโมบกระสุนกูไปหมดเลย
กูก่อนจุ๊บกูก่อน
กูช่วยให้กูช่วยให้ cover กู cover กู cover กู
ใครมันเล่นระเบิดไว้ไอ้เหี้ย
หมาหมาไอ้เหี้ยนกดิ้นหาพ่อควายเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยิงอยู่ไอ้เหี้ยจากแปดจากกระสุนแปดสิบนัดกูเหลือยี่สิบนัดแล้วรู้เปล่าโคตรเปลือง
ไอ้เหี้ยนกดิ้นหาพ่อไอ้เหี้ย
ปืนกระสุนหมดกระสุนหมด
แวมไพร์กูใช้ลูกซอง
กระสุน
น่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว
คุ้มไหมเนี่ย
เสียงเสียงไม่มีแล้วหมดแล้วมั้ง
เอาส่งส่งหน่วยก็ตายไปดูดิ
ส่งไปมิกไปคามิกาเซ่อะ
หมดยังอ่ะกูเก็บศพเอาเป็น
กลัวเดินไปแล้วมันมา
ส่ง
อุ้ยนี่ไงของเต็มเลย
หมดแล้วเนาะ
โอ้ยแม่งใครไม่กด snake oil รูดของวะ
อยู่ในนี้ไว้ระวังโดนยิง
นิ่งไว้
ยังยัง
ยังไม่เห็นอะไรเลย
เอาไอ้เติ้ลไทยแพ้สามสอง
อ้าวนั่นไอ้เหี้ย
สองสูงครับไอ้น้อง
นะบอกแล้วกู
เดี๋ยว
เร็วพันกูบอกแล้วสองศูนย์
มือไม่แข็งเลย
หยุดผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนหยุด
อัลเลออักเบอร์
ไอ้คนยังไม่เข้าเลยหยุดก่อนดิ
นาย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 มิกมิกบอกว่าโม
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
อัลเลออักเบอร์
อ๋อยิงยิงเอาเออเลยเพื่อนยิงก่อนว่าไอ้ที่มันอยู่บนป้อมอ่ะ
ใครวะไอ้ชินใครวะ
ยังไงยังไงก็ต้องเข้าอยู่เดี๋ยวมึงไปใกล้ๆก่อนก็ได้
เอ้ยเราหลบ
นายมึงยิงที่มึงคมไม่ใช่เหรออิมมอร์ทัล
กูสอยก็กูสอยไปแล้วตัวนึงเนี่ย
เออหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไปไปมันมีข้างในอีกสองตัวเอาเข้าเลยเข้าเลย
เรเดียนเก่า
เพราะมันมีอีกมันมีอีก
ได้ตัว
ข้างใน
เรเดียนเก่าอ่ะยิงดิ
มาดิลูกลีลูกลีลูกลี
โอ้ยเติมเติมเติม
หมดได้หมดได้
เปิด
เรเดียนเก่าเรเดียนเก่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหี้ยยัดแม่ในนามของพระองค์ ในนามของพระองค์
ใครตายอ่ะไอ้มิก
นนอ่ะใครตาย
เพื่อนเลย
เอ้าไอ้ควายใครตาย
มิกล่วง
มีมีกระสุนมีกระสุน
มีมีกระสุนนะมีกระสุนในบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยขอขอขอเก็บกันขอเก็บกัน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 
ในนามของพระองค์
เก็บเก็บเก็บของเก็บของที่ใช้
กูไม่มีรีวอลเวอร์เอ้ยแต่กูแต่มีปืนให้เอาครับ
คือกูต้องหมุนไอ้วาวนี่เหรอ
เออกดกดกดไปกดหมุนแล้วรอเวลา รอบอลมา
กูมี shotgun ใช้กระสุน shotgun
เฮ้ยช็อต shotgun เต็มบ้านนี้เนี่ย
ในนามของพระองค์
กระสุน shotgun อ่ะ
กูตุน shotgun ไหมแบบรอรอแบบว่าเป็นแบบว่าเนโมกูก้อนเลย
มีมีกระสุนทอร์เรนเพิ่ม
เนี่ยแม่งเคิร์ดโคเบนนี่
เฮ้ยตรงนี้กระสุนเรวอลเวอร์อ่ะใครเอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าเพิ่งเก็บหมดนะ
ต้องรอบอสมา รอ
เอ้ยตรงนี้มีไรเฟิลนะเว้ย
ไรเฟิลไรเฟิลปกตินะ
เออ
แล้วไหนบอสวะ
ไม่รู้ว่ามันต้องจบไอ้นี่เคลียร์ wave ก่อนหรือเปล่า
wave อะไรมันไม่รู้ว่ากูสับแล้วนั่นลงแล้ว
ไม่ไม่จบที่ต้องเคลียร์นี่ก่อนไง
เฮ้ยมึงเก็บกระสุนหมดหมดเลย
เฮ้ยมีมีปืนไรเฟิลอยู่มาเนี่ย
เออหรือใครมีรีวอลเวอร์กูใช้ป่ะล่ะ
มีกูมีเอาปะ
มีปืนไรเฟิลเนี่ย
มี shotgun
ก่อนกูมีกูมี
อ่าขอรีวอลเวอร์
อ๋อปืนไรเฟิลกูมีกูอยากได้
เดโมกูก่อนเฮ้ยข้างนอกอ่ะข้างนอกอ่ะมาแล้วน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
เหี้ยอุ้ยเหี้ย
ตายหมดเฮ้ย
ขึ้นหลังคาวะขึ้นหลังคาวะขึ้นหลังคาวะ
นั่นไงบอสอะบอสอะนั่นแหละบอสนั่นแหละ
เฮ้ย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 
ขึ้นหลังคาวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อเวนเจอร์
เอากูนอนกูนอน
อยู่อยู่เหี้ย
ตายแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไปโดนเผา
เออเดี๋ยวต้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้น
สวย
เฮ้ยตายตายได้สิบเมตรได้สิบเมตรไม่เอารอเอารอเอารอ
เก็บเก็บศพ
เหลือเก็บหมดเก็บไม่หมดเก็บไม่หมดเก็บหมด
เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด
เอารอเอารอ
โอเค
แถบละตัวแถบละตัว
เอาไม้หมดอ่ะตอนเนี้ย
เจี๊ยปืนยิงโคตรแรงเลย
มานี่ที่ไอ้ดำ
นี่
ปืนอะไรโตเติ้ล
ปืนสายฟ้ากระสุนหมดแล้ว
เลกันเลกันนะนะ
เก็บไม่ได้วะ
เลกันฟอร์มคออฟ
แรง กระสุนหมดแล้ว
มันได้กี่นัดมันได้กี่นัด
มันมันให้มาสิบสองนัดอะแต่กูยิงหมดแล้ว
โอ้แต่กูว่าแรงอยู่บอสมันเลือด
มัน มันเติมได้อะต้องใช้สายฟ้าผ่า
เฮ้ยมึงเอาเอาปืนกลมาติดกูดิ
นิ่ม
มึงเอาปืนกลมาติดกูดิ
บอสแม่งโยนหินแบบว่าหินมัดลวดเออโคตรเหี้ยเลย
เกือบตาย
เออสกี้เอาปืนกลติดกูดิติด
วันหนึ่ง
มันบันไดเอ้ยไม่ใช่บันไดไอ้นี่ลงใช่ไหม
กูเป็นหุ่นรบเคลื่อนที่
มันมันนับเวลาให้หลังแล้ววะอ๋อรอสะพานลงอ่ะ
ใช่สะพานลง
ก็ได้
ติดไม่ได้
เหมือนเหมือนจะได้เหมือนได้
เฮ้ยมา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 
มาบ้ามาบ้ามาบ้า
ใครขับ
โอ้ยนิ่มนิ่ม
เอาบ๊อบ
ยืนเรียบร้อย
กู
หลังหลังหลังเอ้ยนะนะนะเอาเย่เย่ฟิว
เฮ้ยอะไร
ชาร์จปืนชาร์จปืน
หลังรถโอ้เชี่ย
เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด
ได้กระสุนแล้วก็ได้กระสุนแล้วมา
ทำไมสิบคนมันดูง่ายเนอะไอ้เหี้ยเคสล่าไอ้เหี้ยต่อไปอะไรบอสบอสอะไรไอสไตล์เหรอไอ้สัตว์
ไอสไตล์
โดนลุมยิงไง
ห ยิงนี่
เฮ้ยบนหลังคามึงเห็นปะทางทางซ้ายอะ
เฮ้ย ตาย
ตายแล้ว
ที่ที่ที่เดียวที่เดียวหมาป่าตายเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้แรงที่หายเลย
รถรถรถ
แม่งยิงไม่ได้วะทำไมวะยิงเดี๋ยวได้ละ
แล้วมาแล้วสะพานมาแล้ว
เฮ้ยกูวับกูวับไอ้เหี้ย
มาแล้ว
นี่ดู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 กูวิ่งกูเทคคมพาวี
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยนะแล้ว
โอ้อะไรวะแค่นี้
สิบสิบคนมันง่าย
ไอ้นี่เหี้ยเลย
สิบสิบคนเลยแม่งมากันทั้งทั้งแก๊ง
สิบคนเนี่ย
นิ่มจัด